สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พาทัวร์จัดให้ วันนี้จะยำขนมจีนให้ทุกคนกิน เป็นอาหารช่วงบ่ายๆนะคะ ไม่ใช่อาหารเย็น ยังไงก็มากินด้วยกันนะคะ ก็จะทำส่งเป็นตัวอาหารกลางวันให้ทุกคนนะคะ วันนี้ถึงช่วงยำขนมจีน เดี๋ยวมาดูพาทัวร์ยำขนมจีนแบบไหนนะคะ เอาเป็นสั้นๆง่ายๆ เตรียมของไว้หมดแล้วว่ามีอะไรบ้างไปดูกัน จ้า อันนี้ขนมจีน ขนมจีนที่พาทัวร์จะยำนะคะ ขนมจีนนี่พาทัวร์ใส่น้ำนิดนึงนะ ขลุกขลิก แล้วก็ใส่น้ำปลาร้า แล้วก็น้ำปลาร้า อุ้ย น้ำปลาร้า พาทัวร์ขอใส่น้ำกระเทียมดองด้วยนะ น้ำตาล น้ำตาลนะคะ พริกผง พอ เบคอน แล้วก็ไก่ยอทำมานานแล้วนะทุกคน เดี๋ยวดูดิ โอ้ย ตายแล้ว จนไม่มีน้ำ แล้วก็ต้นหอมผักชี แล้วก็ผัก แล้วก็ถั่ว แล้วก็พริกสด แดงเขียวเหลือง พริกหยวกนะ แดงเขียวเหลือง แล้วก็หอมแดง เนื้อปลาด้วยนะคะ แต่ว่าใส่ไม่เยอะ เนื้อปลาไม่เยอะ คลุกเลยค่ะ เออ ไม่มีน้ำเลย เขาใส่น้ำกระเทียมดองเลยแล้วกัน ใส่ไปเลย หมดไปเลย ไก่ยอที่นี่อร่อยมากเลยนะทุกคน คลุกให้เข้ากันเฉยๆ ได้แล้วค่ะ โอ้ น่ากินมาก เดี๋ยวขอชิมก่อน ขอชิมก่อนนะ มีหมูยอ ชิมหมูยอ มะนาวไม่ต้องนะ เดี๋ยวใส่น้ำปลา ขาดน้ำปลาอย่างเดียว เพราะว่าปลาร้าเขาไม่ค่อยเค็มเท่าไหร่ หมูยอที่นี่หมูยอฝรั่งนะคะ ลืมให้ดู เดี๋ยวจะชิมเส้น อร่อยแล้วค่ะ อร่อยแล้ว พาทัวร์ก็ได้ทำขนมจีนเสร็จแล้วนะคะ ยำขนมจีนหน้าตาก็น่ากินมากๆ เลยเนี่ย ก็ขอบคุณนะคะทุกคน ขอบคุณทุกการติดตามเลยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ แล้วก็มากินข้าวด้วยกันนะคะ พาทัวร์ไปส่งปิ่นโตแล้วค่ะ ใครผูกปิ่นโตก็ไว้กับพาทัวร์ก็ไปส่งให้ทุกวันเลย ไม่ว่าจะกินตอนเย็นก็ขอให้ทานข้าวอร่อยนะคะ ถ้ากินตอนกลางวันก็กินข้าวให้อร่อยเหมือนกัน มีความสุขกับการทำงานนะคะ ถ้ากินตอนดึกๆ ก็ไม่มีอะไรกิน รีบไปหามาม่ามากินเลยนะคะ <laughs> ไม่ได้ทำร้ายใคร <laughs> มันอยู่ที่คุณจะกินช่วงไหนนะคะ ไงก็มากินด้วยกันนะคะ ยำขนมจีน ขอบคุณ กดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์พาทัวร์ด้วยนะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะ เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปว่าพาทัวร์จะส่งปิ่นโตด้วยอาหารอะไรวันนี้ เข้าครัวกับพาทัวร์กินอะไรดี วันนี้แค่นี้ก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ